หวัดดีเฟซบุ๊กเนาะจ้า มื้อนี้ก็สิมาร้องเพลงที่ขอไว้เนาะจ้า กะเชิญรับชมรับฟังได้เนาะจ้า กะร้องสดเนาะจ้า บ่มีดนตรีเนาะจ้า
เหมือนพลัดตกหลังควายมาโดนตอไม้ เมื่อได้ยินคำพูดของอ้าย บอกว่าเลิกกัน พอปานถืกค้อนตอกสิ่ว ตอกใจเจ็บจนสะท้าน ทุ่มเทกับอ้ายมานาน เหลือแต่ความว่างเปล่า กลายมาเป็นแฟนเก่าเพียงชั่วข้ามคืน ปาดน้ำตาปนเสียงสะอื้นนั่งกอดความเหงา ย้อนบุญของน้องบ่พอ จึงพบกับความปวดร้าว หลีกทางให้อ้ายกับเขา น้องสิใส่เกียร์ถอย น้ำตาที่ไหลย้อย ไม่นานก็คงเหือดหาย แต่ใจที่ฮักอ้าย ไม่มีวันลืมได้ลง ให้อ้ายกับเขา รักกันผูกพันมั่นคง จะขอใช้คำว่าปลง เยียวยาแผลใจตัวเอง เหมือนพลัดตกหลังควายมาโดนตอไม้ ยังโชคดีที่ไม่ถึงตาย แต่ใจพิการ อยากขอร้องอ้ายได้บ่ อย่าควงเขามาเย้ยกัน สงสารคนใจพิการ จะกระอักความเจ็บจนตาย น้ำตาที่ไหลย้อย ไม่นานก็คงเหือดหาย แต่ใจที่ฮักอ้าย ไม่มีวันลืมได้ลง ให้อ้ายกับเขา รักกันผูกพัน มั่นคง จะขอใช้คำว่าปลง เยียวยาแผลใจตัวเอง เหมือนพลัดตกหลังควาย มาโดนตอไม้ ยังโชคดีที่ไม่ถึงตาย แต่ใจพิการ อยากขอร้องอ้ายได้บ่ อย่าควงเขามาเย้ยกัน สงสารคนใจพิการ จะกระอักความเจ็บจนตาย สงสารคนใจพิการ จะกระอักความเจ็บจนตาย
ขอบคุณค่ะ